ครับพบกับช่องแมงทับพลูชาแนลเนาะเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอ้รื้อเหรอ รื้อเหรอ ใช่ไหม
ฮะ
รื้อเหรอ
รื้อและย้ายวันนี้
จะย้ายวันนี้ด้วย
จ้ะ
เสียดายเนาะ FC
รื้อเสร็จก็ย้ายเลยเอารถมาขนไปเลย
นะฮะ
แต่ว่า มันของมันเยอะ
ของมันเยอะ
ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า
โอ้ยมันเป็นปูนอันนั้นเนาะโอ้ย
มันเป็นกระเบื้อง
เออก็คิดว่ามันเป็นแบบอันนั้น
จะย้ายแล้วนะฮะ FC นะครับ
เอออ๋อมันเป็น
ป้าเขียวเนาะนะฮะ
เสียงดังค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จะย้ายไปไหนอ่ะ
ย้ายไปหมวกเหล็กมันบอกว่าจะไปอยู่หมวกเหล็ก
ไปหมวกเหล็ก อยู่ชลอยู่สระบุรีเหรอ
นั่นแหละสระบุรีนั่นแหละ
เออหมวกเหล็กหมวกเหล็ก
คุณอะไรเนาะหมู่บ้านใครแม่ดา
ก็ใจหายอีกหนึ่งท่านเนาะที่
คุณ
ไปนะฮะก็คือออกจากกกอกนะครับผม
ก็จะเหลืออยู่บ้านหนูนาซาลีน่าเนาะ
อืม
ที่ยังอยู่แต่เจ้าของไม่อยู่หรอกอยู่แต่บ้าน
อืม
ก็เดิมทีก็เป็นบ้านของวีออสนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะเป็นบ้านของวีออสและทีนี้
ใช่ อ่าฮะ
พี่เขียว มาซื้อต่อ
มาม่าไงนะแขว
อืม
แล้วก็เลยต่อเติมเพิ่งเสร็จ
มาต้มมาม่ากันนะ
ต่อเติมเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จ
อืม
ถุงกระทะจ้า กระทะไฟฟ้า
เพิ่งเสร็จแล้วก็จะย้าย
จ้า
หรือย้ายออก
เอออยู่กระทะไฟฟ้าแล้วอยู่อันหมอมันน่ะเด้อ มองทางเท่านั้นละ
นี่นะครับรื้อแล้วนะฮะ อีกหลังหนึ่งนะครับ
ยังไม่ทันได้อยู่ อยู่ไม่ถึงเดือน
อยู่ไม่ถึงเดือนด้วย
เพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จเนาะ
เพิ่งเสร็จอยู่ไม่ถึงเดือน ก็เขาก็พากันย้ายหมดแล้วเนาะก็จำเป็นก็ต้องไป
ใช่ ใช่
เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวก็คงจะไม่ได้เนาะ
ใช่ แล้วก็ เพื่อนบ้านก็จะย้ายออกไปอีกแล้วแม่ดามีความรู้สึกยังไง
คะ
มีความรู้สึกยังไง
ก็ใจหายเหมือนกัน
ใจหายเหรอ
ไม่คิดล่วงหน้าไม่คิดว่าจะได้ย้ายเนาะ
เออ
คิดว่าจะปักหลักอยู่ที่นี่ไง
ใช่ครับ
แต่เราก็ไปสร้างฝันต่อที่ใหม่ กับลุงป้า
เออ ฮะ สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม
จ้ะสู้ๆไปด้วยกันนี่แหละ
ใช่ครับผม
จับมือกันให้แน่นๆไปด้วยกัน
อ่าฮะ เอาแล้วนะ FC เนาะอีกหลังหนึ่งนะฮะ
คุณวินวิภาดานะคะคุณวินวิภา ขอบคุณนะคะ คุณวินนิพดาให้หัวใจพลังบวก
เอาหลังคาออกนะฮะ
คุณสมบูรณ์ให้หัวใจพลังบวก
นี่ก็ หมดไปหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะเนาะ
อ๋อหมดเหมือนกันค่ะ ไหนจะต้อง ค่าขนย้ายเพิ่งย้ายมาเนาะเพิ่งย้ายมาก็ต้องมีค่าขนย้าย
ใช่ครับ
แล้วก็ มาต่อเติมบ้านก็ต้องมีค่าต่อเติมบ้าน รื้อออกไปก็ต้องมีค่ารื้อถอนอีก แล้วก็ต้องเหมารถขนย้ายอีก
คนย้าย
ขนมาแล้วก็ขนไป
คนมาแล้วคนไปเหนื่อยเนาะ
อืม เหนื่อย
คิดแล้วเหนื่อยแทนเลยอะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ทั้ง เหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อย แรงแล้วก็เหนื่อยทุนทรัพย์นะครับผม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรากำลังหุบข้าวหุบของมาว่าจะปักหลักตรงนี้เนาะ
อ่าฮะ
แต่บังเอิญมันต้องได้ไปเนาะมันต้องได้ไป
อืม
มันก็ต้องหาไปอีกยังไม่ทันได้พักเหนื่อย
ใช่
ยังพักยังไม่ทันหายเหนื่อย่
ใช
พูดง่ายๆเนาะ
ต้องเสียค่ารื้ออีกเนาะ
เออต้องหาเงิน
ช่างรื้อ
ต้องหาเงินขนย้ายอีก
ใช่
แล้วก็ต้องไป ปักหลักใหม่อีกไปสร้างอีกใหม่อีก
ใช่ ใช่โอ้ย
แล้วต้องเอาเงินไปลงทุนสร้างใหม่อีก
อ่าฮะ
โอ้ยมันก็หลายทอดเหมือนกันนะ
หลายเท่าไหร่นะ
ก็หนักเหมือนกัน คุณวิ่งนะคะแม่ดาดีค่ะ
นี่นะ FC
คุณประสิทธิ์ให้หัวใจพลังบวกนะคะ คุณอะไรเนาะ ให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณน้องวินดีครับทำงานต่อนะคะขอบคุณนะคะ คุณวินวิภาดาแม่ดาอย่าไปหาตรง อ๋อ ไม่ค่ะ
ก็จะให้ดูนะครับการรื้อนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับก็เจ็บข้าวเจ็บของอะไรแล้วฮะเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณวิน
ป้าเขียวแกก็เจ็บ
ถ่าย
เตรียมเจ็บข้าวเจ็บของเอาไปไว้ในด้านนั้นนะฮะ
ไม่ถ่ายเรา คุณขวัญ ย้ายไปอยู่ ไปอยู่หมวกเหล็กค่ะ ไปอยู่หมวกเหล็ก
นี่นะครับ
ไป
ที่นอนอะไรต่างๆ
ลงทุนมาค้าขายอยู่ที่นั่น คุณอะไรนะที่ คุณวิ่งนะคะที่ รักคุณ ย้ายไปวังเยี่ยม
จกถัก
การบินเลยแม่ดา ส่วนแม่ดา
ก็จะเอาโครงเหล็กออกนะฮะ
ค่ะแต่ส่วนป้าเขียวคงจะไปอยู่ หมวกเหล็กนะคะ สระบุรีนะคะ ส่วนบ้านของน้องแอนกับตูมตามนั้นก็
ข้างล่างไหมขึ้นไหม
ย้ายไปโกสูงนี่เองค่ะใกล้ๆนี่เองนะคะโกสูงเนาะ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม เออ
ไปสร้างที่โกสูงนะคะของน้องแอนกับตูมตาม ของน้องแอนกับตูมตามจะย้ายไปใกล้ๆนี่เองนะคะอยู่ที่โกสูง
ครับ เอ สีเสียงโทรศัพท์พี่
โทรศัพท์
กับเก็บกระเบื้องเนาะนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางนะฮะ FC ก็ของก็ส่วนมากจะเอาไว้ด้านหลังนะ FC บ้านที่ด้านหลังนะฮะ พวกเสื้อผ้าที่นอนอะไรต่างๆ ก็เชียงว่าเจ็บตรงนั้นก่อนนะฮะ FC ก็จะเริ่มเอาโครงเหล็กออกก่อนนะฮะหลังคา คานหลังคาเอาออกนะฮะ
บริษัทภู บริษัทภู มันโทรมาทำไม
ถู
อืม
เข้าไม่จ่ายเงินมาไง
จะเงินอะไร
ติดตั้งแล้วไม่จ่าย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้ทางเราด่าพนักงานไปแล้ว อย่ามาทะลึ่งกับกูอ่ะ ตั้งแต่ที่กล้องแล้ว ไม่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับช่องแมงทับภู Channel ครับ